ข้าวยำนะคะ หรือว่าแหนมคลุกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาชิมรสชาติกันเลยว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ ดูสิ
เป็นคำนะคะ เราก็ทำเป็นกรวย ปึ๊บพับ นะคะ ก็เป็นคำแบบนี้
นี่ ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้
แล้วก็
แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ
ข้าว
วันนี้เราสองคนจะมาทำเมนูอะไรคะ
ข้าวคลุกยำ
ข้าวคลุกยำ แหนมคลุกนะคะ หรือว่า มีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ อ่า ข้าวยำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีกันเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรแล้วมีวิธีทำอย่างไรบ้าง ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้คือสูตรโบราณ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
กระต่ายขูดมะพร้าว
กระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ วันนี้เราจะใช้กระต่ายขูดมะพร้าวแบบโบราณนะคะ ดูวิธีเลยค่ะ
วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีข้าวหุงสุกแล้ว แล้วก็
ข้าวนี่นะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวเกษตรนะคะ ที่จะแข็งๆนิดนึงเวลาคลุกจะได้ไม่เละนะคะ แล้วก็
มี มะพร้าวขูดแล้ว
อ่าเป็นมะพร้าวขูดที่เราขูดเมื่อกี้นะคะ
มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
แล้วก็มีน้ำพริกแกงค่ะ
แล้วก็มีพริกแกงค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ผงชูรส
ผงชูรส
ไข่ แล้วก็ แป้งทอด
แป้งทอดกรอบนะคะ
แล้วก็
นอกจากนั้นก็มีที่จะเอามาคลุกด้วยก็คืออะไรคะ
มีต้นหอม
ต้นหอม
มีเป็น เอ่อแหนม
แหนม
แล้วก็หนัง
แหนมหมู แล้วก็หนังหมูนะคะ เพื่ออรรถรส อ้าว ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลย ใส่พริกแกงนะคะ ข้าวนี่หม้อเล็กหนึ่ง ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแล้วก็จะแจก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  บ้านข้างๆเราไปด้วยนะคะ เพราะว่านานๆจะได้กินทีแบบนี้ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ หมดเลย แต่พริกแกงอันนี้นะคะ พริกแกง ยี่ห้อนี้จะไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าสีเขาจะสวยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นมะพร้าวขูด เนี่ยค่ะ มะพร้าวแก่จัดขูดนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็มันนะคะ เลย นี่ไม่เกี่ยว เราก็จะคลุกนะคะกับข้าวนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลา นี่ก็กะชิมรสเอานะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ผงชูรสค่ะ ชอบนัวต้องใส่ผงชูรสนะคะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วเราก็จะ คลุกนะคะ ผสมให้เข้ากัน เราก็จะดูว่าเนื้อมะพร้าวนะคะ มันพอดีหรือเปล่า ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ สีสวยมากเลย ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ สีสวยมากเลยนะคะ รู้สึกว่ามะพร้าวยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวใส่อีกนะ ดูนะคะ ดูให้แบบ ปริมาณมันสักเท่าๆกันนะคะ มะพร้าวกับข้าว เพราะถ้าเราใส่มะพร้าวเยอะไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบสากสากสากมะพร้าวอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะคะ ที่คุณแม่คุณยายสอนมานะคะ คุณยายสอนคุณแม่มา แล้วคุณแม่ก็ มาสอนแม่อ้อนะคะ อืม สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ อีกนิดเดียวจะหมด เอาให้หมดเลย มะพร้าวก็ลูกหนึ่งพอดี หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นพริกแกงกับ มะพร้าวนะคะ สีก็สวยมากๆเลย แต่ดูเหมือนจะเผ็ดนะเนี่ย อืม น้ำปลาค่ะ ค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องเอามะนาวใส่นะคะ ให้ออกรสเปรี้ยว ฉะนั้นเราก็ เลยต้องออกนำเค็มนิดนึง เพราะวัตถุดิบที่จะมาคลุกกับแหนมก็จะมีพวก แหนมหมู รสเปรี้ยว มะนาว คือถ้าเป็นสูตรของอ้อคือต้องปรุงก่อนค่ะ ปรุงให้เรียบร้อยก่อน คือแบบว่าถ้าคลุกแล้วนี่คือกินได้เลย ไม่ต้องมาปรุงใส่น้ำปลาอีกนะคะ อืม ได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวจะให้ข้าวเหนียวชิม เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเนาะ พอดีเลย เห็นสีแบบนี้เผ็ดไหมคะ
อืม
ไม่เผ็ดเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะจะมาปั้นกัน มาปั้นช่วยกันนะคะ สีสวยมากดูเลยนะคะ สีสวยมาก เมื่อทุกอย่างผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะ เราก็จะ มาปั้น นะคะ บ้านเราก็จะมีแบบ นี่นะคะ เป็นก้อนกลมๆ แน่นๆหน่อยนะคะ เหตุผลที่ต้องใช้ข้าวเกษตรเพราะว่ามันโดนนี่เรามันจะได้แบบ เวลามันคลุกมันจะได้ไม่เหนียวเกินไปนะคะ อืม เรามาดูนะคะ นี่คือข้าวที่เราปั้น ปั้นทั้งหมดนะคะ ที่ ได้จำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกก้อนนะคะ ก็ตีไปที่สองก้อนห้าสิบบาทต่อชุดนะคะ ถ้าทำขาย สิบหกก้อนก็เป็น สอง ก็จะได้แปดชุดนะคะ แปดชุด ห้า แปดชุด
สี่ร้อย
คูณห้าสิบบาท
ได้สี่ร้อย
ได้สี่ร้อยถ้วนนะคะ แต่ว่าต้นทุนของเรายังมีแหนม ยังมีหนังหมูนะคะ ที่ต้องใส่เข้าไปในแต่ละชุดแล้วก็ผักนะคะ ถ้าใครอยากจะทำกินหรือทำขายก็สามารถจะทำได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปว่า เราจะทำอะไรต่อไปดูกันเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้คือมันมีแป้งมีอะไร เพื่อที่จะให้มันเกาะกันแน่นมากขึ้นนะคะ เราก็เลย ใช้แป้งด้วยนะคะ สักสามฟองนะคะ สามฟองแล้วก็ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่า ตีให้แป้งเขาแตกนะคะ การใช้แป้งนะคะ เทคนิคการใช้แป้งถ้าไม่อยากให้มันเหนียวนะคะ ให้มันกรอบก็ใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนน้ำแข็งมันละลายนะคะ ก็จะทำให้แป้งของเรานะคะที่ทอดมันจะกรอบมากขึ้น ไม่ว่าจะทำเมนูชุบทอดอะไรก็ตามนะคะ ใช้เป็นน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง จะกรอบมากๆเลยค่ะ แป้งกับน้ำนะคะเหลืองสวยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ข้าวทอดได้แล้วนะคะ ค่ะ สักสอง สามนะคะ กินสามสี่คนน่าจะอิ่ม ลำดับต่อไปนะคะ เป็นแหนมหมูจ้า ขาดไม่ได้เลยแหนมหมู นี่แหละที่เขาเรียกว่าแหนมคลุก เพราะว่าเราจะเอาแหนมหมูมาคลุกใส่นะจ๊ะ ตื่นมาแล้วนะคะ
เบาเสียงเบาเสียง
หลานก็ตื่นละ
เบาเสียงก็เบาเสียง
เบาๆกันหน่อยเด็ก เสียงดัง เสียงดัง มันก็อร่อย ตรงนี้หมาก็เยอะ วนเดินวนไปอยู่อะ ไม่ใช่หมาที่บ้านนะคะ หมาคน เต็มไปหมดเลย feeling feeling บ้านแม่อ้อบ้าน วัดติดถนน รถวิ่งเยอะ เสียงรถเยอะ
กี่บาท
ถ้า ท่านผู้ชมนะคะ คนไหนอยากจะเอาสูตร แหนมคลุกหรือว่า ข้าวยำของแม่อ้อไปทำไปลองทำนะคะ ก็สามารถ เอาไปลองทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ แล้วแต่เลย รับรองความอร่อย ใช่ไหมคะ แซ่บปะแซ่บอีหลีไม่ได้ตัว เออทำทีไรก็ไม่เคยผิดหวัง มันหอมมันอร่อยมากนะคะ ผักเยอะๆ สีก็สวยนะคะ สีก็สวยด้วย อื้อหือ ทำไงอ่ะ เอาผักอะไร ผักอันนี้เหรอ
มามา
มันเป็นใบชะครู
โอ้กิน ใบอะไรนะครับ
ใบชะครู
ใบชะพลู
ใช่
ไม่ใช่ใบชะครูใบชะพลู ทำไงนะอย่างนี้ใช่ไหม ใครสวนอ่ะ ฮะ
เองเราทำเอง
เหรอ นึกว่าในยุทธสวน จะกินไหมนี่ผักอันนี้นี่ มันจะฝาดฝาดอร่อยนะ ไปซื้อใส่ผัก หอมยังอ่ะ มันทำอย่างนี้ นี่ใช่ไหม แล้วก็ หยิบมาอย่างนี้ นี่ตักน้ำใส่ กินกิน
มามา
อ่าแล้วช้อนอ่ะ
นี่ไง
ไม่เอาช้อนใส่สมัยนะ
ทางได้ อ่า
เอาหนึ่งกินก่อน
เดี๋ยวดูมือ
สวย
อืม มามากินกัน
อันนี้ก็อันนี้ ไปเก็บ อันนี้ก็เอามาจากสวนนะคะ ใบชะพู
อืม
อ๋อใบชะพลู ขายตามร้านนี่ตามที่ไหน ราคาขาย ร้อยห้าสิบหกสิบห้าร้อยสองร้อยก็มี
ครับผม
ข้างลองข้างลองยังไม่เดียวนะ
ครับผม
ลองผักสลัดดูไหม ถ้ามันเหลือแค่เต็มนะ น่ากินน้ำซุปเลย เต็มมาก อร่อยนะ อร่อย อร่อยกินเยอะๆเลยนะ อืมเอามือลองเอามือลองเนี่ยอ่านั่นแหละ แกข้ามกินอะไร กินชอบผัก อืมดูชอบผัก มีเยอะๆ
อืม อร่อย
อืมสุดยอดเลย
หนุ่มชาวอินเดีย ชาวชนบท เป็นคน
มาทำน้ำซุป
ทำงาน ก็มา เป็น
อืมอืม
ฉลาดจากครอบครัวที่ยากจน ไม่มี
แล้ว
ร้อยแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้า ท่านผู้ชมนะคะ อยากจะเอา วิธีการทำแหนมคลุกสามารถปิดแล้ว แหนมคลุกหรือว่าข้าวยำนะคะ ไปทำกินที่บ้านหรือว่าทำขายก็สามารถเอาสูตรไปได้เลยนะคะ ไม่กักใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากที่เข้ามาชมคลิป การทำข้าวยำหรือว่าแหนมคลุกของ น้าอ้อ
ข้าวเหนียว
ดากัน หนึ่งเดียว
และ และหนึ่งเดียวนะคะ ยืนอยู่ตรงนู้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
ใช้
แล้วกดกระดิ่ง
และกด ติ้ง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 เป็นกำลังใจให้เราสามคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ